สวัสดีกันยามเย็นๆที่โคกหนองนาครับ กลับมาจากโรงเรียนนะครับ ก็ มาบริเวณ โคกหนองนาครับที่ได้ขุดไว้แล้ว น้ำก็แห้งลงนะครับ ตามที่เห็นตอนนี้ น้ำก็กำลังคงไหลอยู่นะครับ เวลาในขณะนี้ก็ 17 นาฬิกา หรือว่า 5 โมงเย็นนะครับ แสงยังคงมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนี้กันนะครับ เกิดจากระบบโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับแสงก็ลงมาแล้ว น้ำก็ยังคงไหล แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับการติดแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ติดปั๊มนะครับ ก็คือ ในช่วงนี้ครับในช่วงฤดูหนาวที่ มันเป็นช่วงที่แบบ มันแห้งแล้วก็มีฝุ่นด้วยครับ ตามที่เห็นก็จะเห็นว่าแผงโซลาร์เซลล์ของผมเนี่ยฝุ่นเยอะเลยนะครับนี่ เอามือขีดลงดูครับ ฝุ่นตัวนี้จะเป็นปัจจัยที่ทำให้แสง ไม่ได้ลงถึงแผงนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะเช่นนี้เนี่ยเราควรที่จะทำความสะอาดแผงครับ การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งเลยครับ ไม่ควรที่จะ ติดตั้งที่มันสูงจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย ทำความสะอาดยากนะครับ สองเราจะต้องหมั่นทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ อย่างเช่นแผงที่ผมติดตอนนี้ ก็ต้องเอาน้ำครับ น้ำเนี่ยมาล้างนะครับ ล้างแล้วก็หาผ้าเช็ดนะครับ มันก็เลยไม่จำเป็นต้องสูงมาก ถ้าในกรณีที่มันสูงมาก มันจะขึ้นทำความสะอาดยากนะครับ เดี๋ยว ต้องใช้น้ำครับ ซึ่งน้ำก็เกิดจากโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยแหละนะครับ เทล้างเลยนะครับ ล้างออกครับเพื่อที่จะ เป็นการทำความสะอาด แผงไปด้วยนะครับ ล้างฝุ่นนะครับ ล้างฝุ่นให้มันออกจากแผง แล้ว แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะ ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ สาดใส่เลยนะครับ สาดใส่ลงไปก็จะเห็นว่ามันเริ่มที่จะ สะอาดขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ถ้าเป็นไปได้ก็ ใช้ผ้าครับ ผ้าชุบน้ำแล้วก็มาเช็ดออก มันก็จะทำให้ฝุ่นเหล่านี้เห็นไหมครับ พอมันเริ่มสะอาดขึ้นนะครับ แน่นอนว่าการที่จะทำให้แผงโซลาร์เซลล์ทำงานได้ดีเนี่ย มันก็จะโอเคกว่าตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้สำหรับคนที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับว่า ไม่ควรที่จะติดตั้งสูงนะครับ เอาแบบที่เราสามารถที่จะ ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ น้ำ สาดเลยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ทำความสะอาดครับแล้วก็โดยการใช้ น้ำนะครับแล้วก็ผ้ามาชุบเช็ดเห็นไหมครับ แบบนี้แสงก็จะสามารถที่จะแบบ ลงไปถึงบริเวณเซลล์นะครับที่มันจะเป็นตัวที่จะก่อให้เกิด ในเรื่องของการที่จะแปลงพลังงานแสงกลายไปเป็นพลังงานไฟฟ้าต่อไปนะครับ เห็นไหมครับถ้าในกรณีที่เราทำเกษตรนะครับ แล้วมีแหล่งน้ำแล้วมีระบบน้ำมันก็จะทำให้ การเกษตรนะครับเป็นไป ด้วยความเรียบร้อยดีนะครับ มันจะไม่ค่อยได้มีปัญหาในเรื่องของการที่มันจะขาดน้ำนะครับ ยามเย็นๆครับพาทุกคนได้มาติดตามดูนะครับหลังจากที่ เราได้ ขุดบ่อแล้วก็ ติดปั๊มโซล่าเซลล์ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีกันทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับ